สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ The Red Ribbon ไฮโซโบเยอะ ภารกิจติดโบ รายการที่จะพาคุณผู้ชมไปดูของเด็ดของดังของสุดอร่อย รวมถึงเรื่องราวจากบุคคลระดับตำนาน ซึ่งประเดิมช่วงแรกกับคุณเชียร์ทิฆัมพรที่จะพาคุณผู้ชมไปดูกางเกงยีนราคาหลักล้าน กับช่วงหยิบชิ้นโบแดง
ฮายอาจารย์เลยค่ะ โอ้โห ขอบคุณค่ะพี่ นี่เปิดตัวอย่างอลังการ แค่เสียงก็หนักแน่นแล้วนะคะ สวัสดีคุณผู้ชมนะคะ ภารกิจของเชียร์รับรองว่าของที่จะมาตามหานั้น มันคือที่สุดอย่างแน่นอน เพื่อที่เชียร์จะได้มาติดโบให้กับเขา ภารกิจมาเลยครับผม ซิสเตมานะคะ เจ้าเก่าคนดีคนเดิมของเรา ภารกิจวันนี้ ติดโบให้กับกางเกงยีนสุดเก๋าที่มีมูลค่าถึง2 ล้านบาท2 ล้านบาท2 ล้านบาท
Oh my god!
แต่มันตรงนี้มันยังไง พี่จ๋า
ครับ
เห็นพี่ใส่เสื้อยีน
<laughs>
ถ้าจะไปหากางเกงยีนสุดเก๋าเนี่ย2 ล้านบาท พี่รู้ไหมไปทางไหน
ไปทางนู้นเลยครับเดี๋ยวผมพาไปดู
อ่ะทำไมพี่รู้อ่ะ
ของผมเองครับ
อ๋อของพี่เขาอ๋อของพี่เขา
<laughs> ครับ
ของพี่
ครับ
อ้าวพี่ เดี๋ยวก่อนแล้วพี่ชื่ออะไรคะ
สวัสดีครับผมชื่อกรณ์ครับสมานสิริกุล
พี่กรณ์ งั้นพี่พาไปหาเลยนะคะ
ยินดีครับได้ครับ
ขอบคุณมากไปกับพี่กรณ์ไปค่ะ
ครับ
โอ้โห นี่ร้านกางเกงยีนแล้วนะพี่
ครับอันนี้ไม่ได้ขายครับ
อันนี้ไม่ได้ขายนะ
ไม่ได้ขาย
<laughs> ทุกคนคะอย่าคิดว่าตั้งแบบนี้นี่ไม่ใช่นะคะ เป็นของสะสมของพี่เลย
ใช่ครับใช่ครับสะสมจริงก็น่าจะ20-30 ปีได้ครับ
อ๋อ เสน่ห์ของยีนมันคืออะไรพี่อันนี้ถามหน่อย
มันมีเรื่องราวครับแต่ละตัวเนี่ยมันมีเรื่องราวมันมี
อ่ะฮะ
pattern
ค่ะ
ที่มันต่างแล้วก็มันมีความที่มันไม่เหมือนกันแต่ละ pattern
โอเค
องค์ประกอบค่อนข้างเยอะ
ค่อนข้างเยอะนะ
มันก็เลยทำให้น่าหลงใหลดีครับ
ถ้างั้นเชียร์ขอเอาแบบ item เด็ดๆเลยนะพี่
ครับ
เริ่มจากตัวไหนก่อนดีเลย
เริ่มจากตัวนี้ก่อนก็ได้ครับตัวนี้
ฮะ ตรงนี้เลยเหรอคะ
ใช่ครับตัวนี้เลยครับจะดูเหมือนผ้าคีริ้วนิดนึงชื่อเต็มมันก็คือ Levi's Lot 201 XX
มันมีความพิเศษยังไงคะ
ก็รุ่นนี้นะครับก็มันจะเป็นรุ่นแรกที่เริ่มผลิต กระเป๋าใบที่5แล้วก็คือพูดง่ายๆมี2กระเป๋าแล้วเป็นรุ่นแรกที่เริ่มผลิต2กระเป๋าหลังยุคก่อน 1,900 มีแค่ข้างเดียว
ค่ะ
หลังจาก 1,900 ก็จะเป็นเริ่มมี2กระเป๋านะครับ
แล้วตัวนี้ตั้งแต่ปีไหนคะ
ตัวนี้1902ครับ
1902
902น่าจะประมาณ120ปีโดยประมาณนะครับ
เฮ้ย ถ้าอยู่มาเป็นร้อยปี คือตอนนี้สภาพที่เห็นเนี่ย กระดุมครบ detail หลักๆครบ ป้าย
ครับครับ
มันไม่น่าจะหา
กระดุมวัสดุยังค่อนข้างครบ
นะ
แต่จะเปื้อนหน่อยค่อนข้างเปื้อน
อันนี้คือเปื้อนเพราะมันมาอย่างนี้เหรอคะ
น่าจะเป็นคน ที่ใส่ตอนแรกน่าจะเป็นช่างนะครับ เป็นช่างยนต์นะครับเพราะว่ามันเป็นรอยคราบน้ำมัน
อ๋อ แล้วราคาคะพี่
ราคาตัวนี้จะอยู่ประมาณ1 ล้านครับมา1 ล้านครับมา1 ล้านครับ
1 ล้าน
1 ล้านบาทครับ
คืนครับ1 ล้านบาท
ใช่ครับ
หุยนี่ตัวนี้1 ล้านว่าพีคแล้วนะ
ครับ
มันยังมียากกว่านี้ไปทางไหนต่อดีคะพี่
เดี๋ยวเชิญด้านนี้เลยครับ
ด้านนี้นะคะ ตัวนี้เหรอคะ
ครับผม ตัวนี้ชื่อเต็มๆก็ Levi's S501 นะครับเป็น World War II
501เคยได้ยิน
ครับ World War II เป็นรุ่นผลิตในช่วงระหว่างสงครามโลกครั้งที่2เริ่มตั้งแต่แรกก่อนด้วยยุคสงครามเนี่ยเขาต้องจำกัดเรื่องการตัดเย็บการออกแบบ
ค่ะ ค่ะ
ของเสื้อผ้านะครับเพราะฉะนั้นเขาจะลดทุกอย่างเลยเช่นกระดุมเนี่ยจากให้มาค่อนข้างผมยกอย่าง5อาจจะเหลือ4นะครับ
ค่ะ อ๋อมีอันไหนคะที่มันแตกต่าง
ก็จะเป็นหมุดย้ำที่watch pocket เนี่ยนะครับ
ค่ะ
ก็จะไม่มีปกติจะมีหมุดย้ำตรงนี้นะครับ2จุดอันนี้ตัดไป
อ๋อต้องมี ค่ะ ค่ะ
นะครับและก็อีกรายการหนึ่งก็คือ กระดุมจะเป็นแบบช่อมะกอก บ่งบอกถึงชัยชนะอะไรประมาณนี้ครับ
เดี๋ยวนะอ๋อมี detail ตรงนี้ไปอีก
ใช่ครับ
โอ้เนี่ย
ใช่ครับ
โอ้ต้องมองใกล้ๆถึงจะเห็นนะ detail ยิบย่อยมาก
แล้วก็ด้านหลังส่วนมากด้านหลังเนี่ยครับ
ด้านหลังยังไงคะ
ขอโทษครับส่วนใหญ่ของรีวายจะเป็น เดินได้คู่โค้งปีกนกนะครับ
อาจจะพี่เป็นอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับแต่รุ่นนี้รุ่นสงครามโลกเขาจะ ประหยัดได้ก็คือจะไม่มีการเย็บได้คู่โค้งใช้เป็นการเพ้นเอาเพ้นสีเอาเพราะฉะนั้นมันเลือนลางแล้วต้องโดนน้ำมันถึงจะมีเห็นลางๆครับน่าจะเป็นตัวเดียวในประเทศไทยที่มีนะครับตัวนี้
ค่ะ อืม ราคาตลาดโลกก็ยังมีอยู่
มีครับราคาตลาดโลกจะอยู่800,000แต่ตัวนี้ก็อยู่ประมาณ1.2 ล้านด้วยมันแรจริงๆครับด้วยป้าย
1.2 ล้านแต่เชื่อว่าคนรักยีนแบบพี่ต้องมีแบบยีนที่มันแปลกแตกต่างที่ไม่ใช่แค่แบบเป็นกางเกง
ครับ เดี๋ยวผมพาไปดู สูทครับสูทรุ่นแรกของโลกนะครับ
สูทรุ่นแรกของโลก
ใช่ครับสูทยีนส์
สูทยีนรุ่นแรกของโลก
ใช่ครับ
ไป มาเลย เป็นสูทยีนที่สวยมากแต่เมื่อกี้พี่เกริ่นมาแล้วว่าอันนี้คือสูทยีนรุ่นแรกของโลก
รุ่นแรกของโลกครับรุ่นแรกของโลกก็ตัวนี้จะผลิตแค่200ตัวทั่วโลกนะครับ
ค่ะ
ผลิตในปี 1951 โดยประมาณครับโดยประมาณแล้วก็ที่มาที่ไปจริงๆแล้วของตัวนี้ด้วยยุค19ด้วยยุค50นะตอนนั้นนะฮะ
70 ปี ว้าว ค่ะ
ดาราศิลปินนักร้องโดยเฉพาะ บิงคอสบี้นะครับเป็นนักร้องนะฮะ
ค่ะ
ผู้โด่งดังก็คือวันหนึ่งเนี่ยเขาไปโรงแรมไปพักโรงแรมที่แวนคูเวอร์แคนาดาแล้วเขาโดน
ค่ะ
say no ปฏิเสธการเข้าพัก นะครับเพราะว่าโรงแรมหรูระดับ5ดาวเมื่อก่อนเนี่ย
อ๋อ
คนที่เข้าโรงแรมได้เนี่ยต้องใส่สูทเท่านั้นและด้วยบิงคอสบี้เขาเป็นคนที่ชอบใส่กางเกงยีนส์แล้วก็ใส่แจ็คเก็ตยีนส์
อืม ค่ะ ค่ะ
ซึ่ง ยีนมันแล้วทำไมเข้าไม่ได้ยีนในยุคนั้นมันบ่งบอกถึงว่าด้วยมันเป็นเสื้อผ้าของกรรมกรชั้นแรงงานพอรีวายรู้เนี่ยเขาก็เลยรับออกแบบเลยติดต่อบิงคอสบี้เลย
อือฮึ
รับออกแบบแล้วก็ตัดสูท มาให้บิงคอสบี้ใส่หลังจากนั้นเนี่ย ถ้าใส่สูทของรีวายเนี่ยสามารถเข้าโรงแรมหรู5 ดาวได้ทั่ว
ค่ะ ได้
โลกเลยแหละเพราะว่าเขาจะ
อ่าฮะ
มีตัวป้าย
อุ้ยตรงนี้เจ๋งอ่ะ
ที่อะไรล่ะบอกนะฮะว่า คือถ้าคุณใส่ตัวเนี้ยคุณจะได้รับ การต้อนรับนะครับแล้วก็ได้รับการนอบน้อมอย่างมีเกียรติในโรงแรมทุกโรงแรมนะครับ
ค่ะ อ๋อ อ๋อ อ่า
เป็น notice ที่แจ้งไว้ที่ดิวไว้นะ
นี่ดิวไว้เลยอ่ะนะคะ
ใช่ครับแล้วก็ผลิตแค่200ตัว
200ตัวทั่วโลกราคาตัวนี้ยังไงคะพี่
ราคาจะอยู่ที่ 600,000 บาทครับ
600,000 บาท
ใช่ครับ
โอ้โห
สวัสดีค่ะสวัสดีพี่เชียร์สวัสดีค่ะชื่ออะไรคะ
สวัสดีค่ะ
ชื่อน้องแอลค่ะ
ชื่อน้องแอลนะครับ
แอลน้องอะไรคะ
น้องเนอร์ค่ะ
อะไรนะ
น้องเนอร์ค่ะ
น้องเนอร์
ครับออนเนอร์
อ่อนอ๋อแอลกับอันเนอร์
แอลกับออนเนอร์ครับ
อันนี้หนูกำลังเล่นแต่งตัวตุ๊กตากันอยู่เหรอลูก
อันนี้จะเป็นตัวเขาเรียกว่า Levi's Salesman Sample
เดี๋ยวสักครู่ พี่กำลังจะบอกว่าตัวที่พี่บอกที่สุดของวันนี้
ครับ
คือสองตัวนี้เหรอคะ
คือ2ตัวนี้ครับเป็นประมาณนี้ครับก็คือมันเป็น
ยังไงคะพี่
วัตถุประสงค์ก่อนในการที่ผลิตพวก sample พวกนี้นะครับก็เพื่อให้เซลแมนนะครับเมื่อก่อนการเดินทางค่อนข้างลำบาก
ค่ะ
เพื่อตัดเย็บให้เซลแมนพกพาสะดวกนั่นเองไปตามเมืองต่างๆซึ่งจะไปขายล็อตใหญ่แล้วไม่จำเป็นต้องหิ้วกางเกงตัวใหญ่ไปเพราะว่าด้วยการเดินทางมันลำบากมากๆ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นพอไปให้ dealer ดูก็จะรู้แล้วด้วยผ้าด้วยวัสดุเป็นแบบไหน
ค่ะ
pattern เป็นแบบไหนเขาจะได้
pattern อย่างนี้ทรงอย่างนี้สีอย่างนี้
ใช่ครับใช่ครับ
โอ้
ส่วนตัวนี้ก็จะยุคประมาณ 1937
โห
โดยประมาณนะครับ 1937
แล้วตัวนู้นล่ะคะ
ตัวนี้ก็จะพิเศษหน่อยครับตัวนี้ก็จะปี 1890 1890ใช่ครับใช่ครับ
1890
ก็130 ปีโดยประมาณ
หนึ่ง อ่าฮะ
ครับ
131 ปีเลยอ่ะ
ใช่ครับเพราะว่า
พี่
ด้วยก่อน1ปี 1900เนี่ยครับ กระเป๋า มันจะมีแค่ด้านเดียวละ
อ๋อนี่ไงนี่ไงด้านเดียวด้านเดียว
มันจะมีแค่ด้านเดียว
อันนี้ขอโทษนะลูก
อันนี้จะมี 2ด้านแล้วจะมี
นี่ไงอันนี้สองด้านละนี่สองด้านละ
นี่ red ribbon มัน <laughs> จะมี red tab ตัวนี้ก็คือบ่งบอกว่า 1937 นะครับอันนี้ยังไงก็ปีก่อนปี
อ่ะฮะ ค่ะ
1900 อยู่แล้วตัวนี้เป็นตัวเดียวที่น่าจะมีตัวเดียวในประเทศ
ตัวนั้นน่าจะมีตัวเดียวในประเทศไทย
ใช่ครับตัวนี้นะครับน่าจะตัวเดียวในประเทศไทยเลยครับ
กับ2ตัวนี้ราคายังไงคะ
ได้ครับตัวนี้1937จะอยู่ที่1ล้านบาท
1 ล้านบาท
1 ล้านบาทครับ
ตัวนี้1 ล้านบาท
ใช่ครับ
ตัวนี้ล่ะคะ
ตัวนี้ก็เกือบ2ล้านครับตีไปเกือบ2ล้านครับ
เกือบ2 ล้านบาท
เกือบ 2ล้านบาทครับ
หูยเรียกได้ว่าทั้งอายุ ทั้งความหายากแล้วก็คือเชียร์ว่าเชียร์คงไม่ได้มีโอกาสเห็นอย่างนี้อีกแล้วอะถ้าอย่างนั้นนะคะสำเร็จลุล่วงกับภารกิจติดโบให้เลยดีกว่ากับน้องกางเกงยีนตัวนี้เลยขอเลยค่ะ รับด้วยกันลูกรับด้วยกัน
รับ
ติดโบรับด้วยกันเลย
น้องแอร์รับค่ะ รับ
เอา อันนี้ อ่ะนี่ค่ะโอเค โอ้ฟังแล้วอิ่มเอมไปด้วยเลยนะคะพี่หนุ่มคะเห็นบอกว่ามีเพจด้วยเผื่อว่ามีการแชร์ข้อมูลสำหรับคนรักยีนเหมือนกัน
ครับ ครับ คือถ้าท่านใดชอบในเรื่องวินเทจเกี่ยวกับเสื้อผ้านะครับตามไปชมได้ครับ
ค่ะ
ที่ห้องเก็บภาพเสื้อผ้าวินเทจนะครับ
อ่าฮะ
จะมีของเยอะมากให้ชมนะครับประมาณนี้ครับ
ค่ะ นะคะวันนี้ขอบคุณมากเลยนะคะ
ยินดีมากๆครับ
ขอบคุณมากค่ะพี่
ครับสวัสดีครับ
ช่วงหน้าบุกล้วงลึกชีวิตของคุณแม่สุดสตรองแพทณปภากับคำถามที่ไม่เคยตอบที่ไหนมาก่อน
เขาเคยมีแบบว่าวันไหนที่แบบถามถึงคุณพ่อบ้างไหม?